สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
นายหญิงนั่นมันเสียงป้าตานี่เจ้าคะ เสี่ยวหงได้ยินเสียงโหยหวนที่ทรมานบาดใจดังมาจากยอดเขาของสันเขาอัศนี นางหน้าซีดและอุทานออกมาในทางกลับกันหญิงสาวในชุดสีฟ้ากลับยิ้มอย่างแผ่วเบาและพูดว่า มันช่างเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมเสียจริง แต่มันจะน่าตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆล่ะ ดวงตาของเสี่ยวหงเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ นางมองไปแต่ไกลและหันไปหาเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวาน นายหญิงดูเหมือนว่าป้าเตาจะตายแล้ว หมาป่าเดียวดายสังหารเขาหรือ หรือว่าเขาจะมีศาสตร์วิชาที่ทรงพลังกัน หรือเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนระดับกลางหรือระดับสูง ดูเหมือนว่าหัวหน้าหลงจะนำผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนไปกับเขาอีกหลายสิบคนเลยนะเจ้าคะ หัวหน้าคนอื่นๆเองก็อยู่ที่นั่นด้วย เราควรไปดูหน่อยไหมเจ้าคะ ทำไมเราจะต้องไปที่นั่นด้วย เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานส่ายหัวและยิ้มเบาๆ เราแค่รออยู่ตรงนี้และรอดูการแสดงต่อก็พอ แต่ว่าเสี่ยวหงเผยความกังวลออกมา มีคนอยู่ตรงนั้นมากมายหมาป่าเดียวดายนั่นจะจัดการพวกเขาทุกคนหมดได้อย่างไรกัน นายหญิงชื่นชอบเขามากไม่ใช่หรือเจ้าคะ หากท่านลงมือตอนนี้เขาจะติดหนี้บุญคุณท่านมหาศาลเลยนะเจ้าคะ เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานไม่ได้ตอบอะไรและเพียงแค่ยิ้มจางๆออกมา นางยืนอยู่เงียบๆบนยอดเขาและมองไปแต่ไกล ดูเหมือนว่านางจะไม่สนใจว่าเจียงอี้จะอยู่หรือตาย นางมาที่นี่เพียงเพื่อหาความสนุกสนานก็เท่านั้น ในสันเขาอัศนีที่อยู่ด้านหลังภูเขาอัศนี มีคนยี่สิบคนพุ่งไปด้านหน้าอย่างดุเดือด ทุกคนไปที่นั่นด้วยความเร็วที่สูงที่สุด หัวหน้าหลงที่อยู่ด้านหน้าทุกคนนั้นรวดเร็วมาก เขารีบเข้าไปในสันเขาอัศนีในเวลาเพียงไม่กี่พริบตาและจับจ้องไปยังเจียงอี้ที่อยู่แต่ไกลซึ่งกำลังริบเอาสมบัติบนร่างที่ไร้วิญญาณของป้าเตาไป เขามองไปที่ซากที่ไม่เกรียมแล้วปากก็กระตุกในตอนนี้ แม้แต่แม่ของป้าเตาก็อาจจะไม่สามารถระบุตัวลูกชายของนางได้ด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามแต่เจียงอี้กำลังหยิบไข่มุกมังกรวารีขึ้นมา ซึ่งมันก็ทำหัวหน้าหลงจำได้ทันทีว่ามันคือไข่มุกมังกรวารีของป้าเตา เขาวิ่งไปอย่างรวดเร็วในขณะที่ระดมความคิดเพื่อหาคำตอบว่าป้าเตาตายได้อย่างไร เจียงอี้สังหารเขาหรือ เขารู้ถึงความแข็งแกร่งของป้าเตาดี หากเจียงอี้สามารถเปลี่ยนร่างของป้าเตาให้มีสภาพที่น่าสยดสยองได้ในเวลาอันสั้นเช่นนี้ มันก็คงเป็นไปไม่ได้นอกเสียจากว่าความแข็งแกร่งของเจียงอี้จะเท่ากับขอบเขตเทียนจุนระดับสูง ยิ่งไปกว่านั้นเขาจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนระดับสูงผู้ที่ฝึกฝนรูปแบบเต๋าอัคคีธาตุ ซึ่งการที่เจียงอี้ไม่กลัวไฟนั่นก็เป็นสิ่งที่สามารถอธิบายในเรื่องนี้ได้ แต่ปัญหาก็คือ หากเจียงอี้มีความสามารถระดับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนระดับสูง แล้วเขาจะถูกคนอื่นไล่ล่าราวกับสุนัขและเตร็ดเตร่อยู่ตามถนนอยู่เป็นเดือนเดือนทำไม คราวก่อนที่ป้าเตาสู้กับเขาเจียงอี้ก็ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่เลย มันจึงเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าความแข็งแกร่งของเจียงอี้ไม่ได้สูงเท่าใดนักนับจากตอนที่พวกเขาประมือกันครั้งล่าสุด มันก็ผ่านมาแค่เพียงสองเดือนเอง ในเวลาสั้นๆเช่นนี้แม้แต่จักรพรรดิลี้ลับก็ยังไม่สามารถพัฒนาความแข็งแกร่งได้เร็วถึงเพียงนั้นหรอก ไม่ต้องพูดถึงเจียงอี้เลยเขาถามป้าเตาไว้ก่อนแล้ว การโจมตีที่ทรงพลังเพียงอย่างเดียวของเจียงอี้คือการโจมตีดวงจิตวิญญาณ แต่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าเจียงอี้มีการโจมตีรูปแบบเต๋าอัคคีธาตุประเภทใดๆ ซึ่งมันก็คงมีคำอธิบายเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือเจียงอี้มีสมบัติอัคคีธาตุล้ำค่า แต่มันก็มีอีกเรื่องหากเขามีสมบัติอัคคีธาตุล้ำค่า ป้าเตาก็น่าจะตายไปตั้งแต่การประมือกันครั้งก่อนแล้วสิ ดังนั้นหลังจากที่คิดในหลายๆแง่มุมแล้ว หัวหน้าหลงก็ได้ข้อสรุปว่าเจียงอี้อาศัยกลอุบายบางอย่างและใช้ประโยชน์จากเปลวเพลิงอัศนีมาสังหารป้าเตา เจียงอี้ขอให้ป้าเตามาเจรจาที่นี่ แต่เขาต้องการจะเจรจาอะไร หากเขาต้องการจะเจรจาจริงๆ ทำไมเขาถึงไม่ไปเจรจากับเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานล่ะ จะไม่มีผู้ใดกล้าแตะต้องเขาเลยหากเจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานสั่งการมา เจียงอี้เรียกหาป้าเตาแต่ก็สังหารเขาไปหลังจากที่ป้าเตาเข้ามาอยู่ในสันเขาอัศนีได้เพียงห้ากิโลเมตร จากนั้นป้าเตาก็ถูกไฟคลอกตาย ดังนั้นมันจึงเป็นไปได้สูงมากที่เจียงอี้จะวางแผนสังหารป้าเตาโดยใช้ประโยชน์จากเปลวเพลิงอัศนี หัวหน้าหลงคิดเรื่องราวในหัวไวมาก และเขารู้สาเหตุแล้วว่าเกิดสิ่งใดขึ้นขณะที่บินตรงไปยังเจียงอี้ เหตุผลที่เขาได้ข้อสรุปนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเจียงอี้มีสมบัติล้ำค่าเช่นไข่มุกวิญญาณเพลิง หรือมีร่างกายที่ทนต่อเปลวเพลิงอัศนีได้ ซึ่งแน่นอนว่าคงไม่มีใครบนเกาะอัศนีฟ้ากระจ่างที่จะเชื่อในเรื่องนี้เลย อีกด้านหนึ่ง เจียงอี้คว้าไข่มุกมังกรวารีของป้าเตาและแหวนแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์โบราณมา จากนั้นเขาก็หันกลับมาเมื่อเห็นหัวหน้าหลง ร่องรอยของความกลัวก็วูบผ่านดวงตาของเจียงอี้ก่อนที่เขาจะหนีไปอย่างรวดเร็ว ตามมันไป ไม่สำคัญว่าเจียงอี้จะสังหารป้าเตาได้อย่างไร หัวหน้าหลงตัดสินใจแล้วว่าจะตามล่าเขาให้ได้ หากพวกเขาไม่คว้าโอกาสนี้เอาไว้ในตอนนี้ ในภายหน้ามันอาจจะเป็นเรื่องยากกว่านี้ก็ได้ นอกจากนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเมืองทั้งเมืองกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ เขาจะไม่มีวันปอดแหก ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่มีความภาคภูมิที่จะอยู่บนเกาะอัศนีฟ้ากระจ่างได้อีกต่อไป หัวหน้าหลงพุ่งไปด้วยความเร็วที่สูงที่สุด เขาค่อยๆลดระยะห่างระหว่างเจียงอี้ไปเรื่อยๆสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขากวาดไปทางเจียงอี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขามองไปรอบๆอย่างรอบคอบมากขนาดป้าเตายังถูกเจียงอี้หลอกมาสังหารได้ จะไม่ให้เขาระวังตัวได้อย่างไร ห้ากิโลเมตร สี่กิโลเมตร สามกิโลเมตร เมื่อทั้งสองฝ่ายใกล้กันมากขึ้น เจียงอี้ก็ดูย่ำแย่มากขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นเขาก็ส่งข้อความเสียงไป หัวหน้าหลงถ้าเราจะทำข้อตกลงกันละ ข้อตกลง หัวหน้าหลงไม่ได้เผยความรู้สึกใดๆออกมา แต่เขาเย้ยหยันอยู่ในใจนี่เจียงอี้กำลังจะเล่นตุกติกอะไรอีกแล้วหรือ ก็ได้ เช่นนั้นเขาก็จะเล่นไปตามเจียงอี้และให้เจียงอี้ตายเพราะกับดักตัวเองซะ หัวหน้าหลงนิ่งไปชั่วขณะและส่งข้อความเสียงกลับมาว่า เจ้าหนูเจ้ากำลังจะตายอยู่รอมร่อแล้วยังจะมาหลอกข้าอีกหรือ ป้าเตาเข้ามาที่นี่เพื่อทำข้อตกลงกับเจ้าแต่กลับลงเอยด้วยความตาย เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือไง ไม่มันไม่ใช่แบบนั้น เจียงอี้ส่ายหัวและส่งข้อความเสียงกลับไปด้วยความตื่นตระหนก ป้าเตาถูกเปลวเพลิงอัศนีจากภูเขาแผดเผาตายเอาดื้อๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าเลยหัวหน้าหลงข้ามีย่ามังกรยาจกตราบใดที่เจ้ารับประกันให้ข้าเข้าไปในเมืองได้ข้าจะให้มันแก่เจ้ามันเป็นกับดักจริงๆหัวหน้าหลงมั่นใจมากขึ้นว่าเจียงอี้จัดฉากสังหารป้าเตาป้าเตาจะไม่เห็นเปลวเพลิงอัศนีในภูเขาได้อย่างไร ภูเขานั้นก็อุณหภูมิสูงขึ้นมากและป้าเตาก็ไม่ใช่คนโง่เง่าเช่นนั้น เขาตามเจียงอี้ไปและยิ้มอย่างเยือกเย็นย่ามังกรยาจกเรอเจ้ายังจะหลอกข้าอีก ทำไมเจ้าไม่เก็บมันไว้เองละหากมีมันจริงๆ แล้วถ้าหากเจ้าต้องการจะเจรจาทำไมไม่ไปหาหัวหน้าคนอื่นๆ ข้าจำได้ว่าเราไม่มีความหลังที่ไม่ดีกันเท่าใดนักนี่ สองกิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตรครึ่ง ในขณะที่หัวหน้าหลงกำลังพล่ำอยู่กับเจียงอี้ เขาก็ลดระยะห่างระหว่างเจียงอี้เรื่อยๆ เจียงอี้ต้องการจะหลอกเขาเขาก็เลยด้นสดไปเลย และเมื่อพวกเขาใกล้กันมากขึ้นเขาก็จะสามารถบดเจียงอี้ให้แหลกได้ หัวหน้าหลง เลิกตามข้าเสียที เจียงอี้ดูท่าทางหวาดกลัวมากขึ้น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แถวนี้ไม่มีเปลวเพลิงอัศนีอยู่เลย ดูเหมือนว่าเขาจะจนปัญญาและไม่มีทางอื่นนอกจากส่งข้อความเสียงแล้ว หัวหน้าหลง ถ้ามีย่ามังกรยาจกจริงๆข้าก็จะตายเหมือนกันหากข้าเข้าไปในเมืองไม่ได้ ข้าสิ้นหวังแล้วจริงๆอีกอย่างข้าก็ไม่รู้จักหัวหน้าคนอื่นๆด้วย และมันเป็นเพราะความบาดหมางระหว่างเรา ข้าก็เลยหาทางทำข้อตกลงกับเจ้า ไม่เช่นนั้นหากข้าทำข้อตกลงกับคนอื่นแล้วเจ้าจะเลิกไล่ล่าข้าหรือไง หัวหน้าหลงเร่งความเร็วขึ้นและลดระยะห่างระหว่างพวกเขาเหลือประมาณห้าร้อยเมตร จากนั้นเขาก็ยิ้มอย่างชั่วร้ายและพูดว่า เจ้าหนู เจ้าคิดว่าข้าโง่เหมือนป้าเตาหรือไง ตายซะเถอะ แสงส่องประกายที่มือของเขาเมื่อแก่นแท้พลังรวมตัวเข้าด้วยกัน มันก็ทำให้พื้นที่สั่นสะเทือนไปหมดกลิ่นไอที่น่ากลัวแผ่ออกมาและเห็นได้ชัดว่าเขาจะปลดปล่อยการโจมตีรูปแบบเต๋าที่ทรงพลังออกมา เดี๋ยวก่อน จู่ๆเจียงอี้ก็หยุดอยู่กลางอากาศ แหวนแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์โบราณส่องประกายและกล่องหยกสีขาวก็ปรากฏขึ้นมา กล่องนั้นดูโบราณและมีลวดลายลึกลับถูกสลักเอาไว้ เพียงแค่มองครั้งแรกมันก็ดูไม่เหมือนสิ่งของธรรมดาทั่วไปแล้ว แม้แต่กล่องยังไม่ธรรมดาขนาดนี้ สมบัติที่อยู่ข้างในนั้นต้องเป็นสมบัติล้ำค่าแน่ๆและกล่องนั้นก็เป็นกล่องที่เคยบรรจุย่ามังกรยาจกจริงๆเจียงอี้หยิบกล่องใบนั้นออกมาและโยนมันไปทางซ้ายด้านหลังของหัวหน้าหลง ในขณะเดียวกันเขาก็ตะโกนว่าหัวหน้าหลี่ช่วยข้าจัดการหัวหน้าหลงด้วย และเจ้าก็เอาย่ามังกรยาจกนี่ไปเลย ข้าจะให้สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์แฝงในภายหลัง หัวหน้าหลี่ หัวหน้าหลงจ้องไปที่กล่องนั้นและตัดสินใจไม่ได้ เมื่อได้ยินคำว่าหัวหน้าหลี่ ร่างกายของเขาก็สั่นเทาโดยสัญชาตญาณและเปลี่ยนทิศทางของสัมผัสศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับหันไปมองที่ด้านซ้ายข้างหลังเขาทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ